สวัสดีนะครับ สวัสดี FC เชฟหนุ่มนำโชคทุกท่านนะครับผม พบกันวันนี้วันที่ 23 เดือน 8 ปี 68 นะครับ กับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวม 4 หน่อยนะครับ ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้กับเชฟหนุ่มในการทำคลิปนะครับ ครับผมวันนี้เดี๋ยวเราไปสรุปผลของวันที่ 22 กันก่อนนะครับสำหรับลาวพัฒนาเมื่อวานนี้อยู่ไหน ลาวพัฒนาใครตามเชฟหนุ่มเมื่อวานนี้ก็ได้เฮกันไปครับ3น่าจะ3งวดติดๆแล้วเดี๋ยวมาดูสิลาวพัฒนาเมื่อวานนี้ นี่นะครับผม ผลลาวออกที่ 0568 แหมเมื่อวานนี้ผิดอย่างละนิดอย่างหน่อยเชฟหนุ่มให้968มาออก568อันนี้ก็860อันนี้ก็เข้าตัวเน้นเลยครับเมื่อวานนี้68นะครับวิ่งรูด6นะครับผมลาวพัฒนาดีใจกับ FC นะครับ3งวดติดแล้วน่าจะ3งวดติดเนาะเดี๋ยวดูกันดิงวดวันที่20ก็22งวดวันที่18วิ่งรูด7ก็มา7997แล้วก็วันที่4งวดติดแล้ว วันที่15ก็เข้าที่46ตัวเน้นด้วย4662ใครวิ่งรูด6เนาะน่าจะเข้า4งวดติดแล้วแหละวันที่11ไม่เข้าวันที่13ไม่ได้สรุปนี่ครับผม4งวดติดติดปังสุดแล้วมาครับผมมาดูของฮานอยเราก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันไอ้ลาวพัฒนาเนาะยังอยู่อีกหลายวันวันจันทร์ครับผมแล้ว FC ท่านใดนะครับอยากเข้ากลุ่มไลน์นะครับผม ID ไลน์เชฟหนุ่มนะครับไลน์นะครับ 0879665605 เข้ากลุ่มฟรีนะครับไปสรุปผลวันที่22เชฟหนุ่มให้เด่นที่3 5 6 7วิ่งลูดที่3วันนี้3ตัวเดียวนะครับกาชาติออก2 1 8กับ1 4ไม่เข้ารอบนี้ส่วนรอบพิเศษออก2 3 3กับ5 4ก็เข้า3 3นะครับตัวเน้น5 4 4 5ไม่มีมีแต่5 6 5 9ออก5 4ทั้งนั้นวิ่งตัวเด่น5เข้า ปกติออก534กับ81ก็วิ่งรูด3เข้านะครับผม อันนี้ให้653มันออก534ผิดตัวเดียวครับเข้า5กับ3เข้า5กับ3ผิดตัวเดียวตัว4เนาะตัวนี้เนี่ยสังเกตดูเดี๋ยวจะมาเรื่อยๆแหละ ผิดตัวเดียว เมื่อวานนี้ก็ผิดตัวเดียวเมื่อวานนี้ก็ผิด ไอ้ของวันก่อนเนาะ วันก่อนก็มันออกเชฟหนุ่มให้735มันออก734ผิดตัวเดียว ส่วนรอบ VIP ออก913กับ79ก็มา79นะครับ แล้วก็วิ่งรูด3ก็เข้านะครับผมอันนี้ให้513มันออก913เห็นไหมมันจะผิดแค่ตัวเดียวเนี่ย น่าเสียดาย เดี๋ยวตามต่อของวันที่ ตัวเด่นนะตัวเด่นดูตัวเด่นอะไรมาบ้างตัวเด่นนะครับ3มา5มานะครับ5 4 6มาไหม วันนี้6ไม่มานะครับ6ไม่มา7มานะครับ79วิ่งรูด3เข้านะครับผม ตามต่อของวันที่23ด้วยนะครับ โอ้อยู่ในไร่ร้อน วันนี้ทำคลิปแต่เช้าแต่อากาศอบอ้าวมากเลยฝนจะตก ดูสิเอา marker ใหม่มาอีก2อันมันจะเป็นยังไงไม่ใช่มันก็ไม่ใหม่หรอกก็แต่ว่าอันที่ใช้ไปแล้ว เอามาจากบ้านลองดูซิว่าวันนี้ ยังไม่ได้ออกไปข้างนอกวันนี้แหละน่าจะเย็นๆ วันนี้วันที่23ค่อยยังชั่วหน่อย เดือน8ปี68นะครับ ฮานอย วัน นี้ รวม4นอย เด่นนะครับ วันนี้เด่นที่1 2 3แล้วก็5นะครับ วิ่ง ลูดที่5นะครับวันนี้ จับชุด1 2 1 3 14แล้วก็15 23 24 25แล้วก็26 35 36 37แล้วก็38 5ก็จะเป็น57 58 59แล้วก็50นะครับ ชุดเบิ้ลก็จะเป็น11นะครับผม22 33แล้วก็55ชุด3ตัว ชุด3ตัวก็จะเป็น5 3 2 3 1 2 2 5 4แล้วก็1 3 6ประมาณนี้นะครับ แนวทางของวันที่23นะครับวิ่งลู่ที่เดี๋ยว ดูที่อันนี้ติดไหม วิ่งลู่ที่5นะครับวันนี้ ชุดงบน้อยนะครับ1 2 2 3 3 5แล้วก็57นะครับ5 3 2แหมหมดพอดีเลย มีแต่อะไรที่มันหมดเลย3 1 2ชุดเบิ้ลก็จะเป็น55ชุดเดียว ครับผมประมาณนี้นะครับแนวทางของวันที่23ขอให้ FC เชฟหนุ่มเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะครับ